จะไปกินข้าวสุดชิลที่สะพานใหม่ชลบุรี เจอกันจ้ะกูจะถ่ายน้ำลง
อ๋อ ที่ไหนเนี่ย
นี่ไงใกล้ถึงแล้วโคตรชิลโคตรดีโคตรที่โคตรอร่อย
โคตรเท่
โคตรเท่
ยี่ทำอะไรอ่ะ
มากินข้าวที่สะพานใหม่โคตรชิลแต่วันที่กูจะถ่ายน้ำลง กี้ไปเดินตลาดรวมใจมาที่หน้าศาลวันนี้ซื้ออาหารมาเต็มเลย ดูวิวข้างหลังนะหลายคนรู้จักสะพานใหม่ชลบุรีแต่บางทีไม่ได้นึกถึงการส่วนอาหาร มีคนอยากกินอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะส่วน
อันนี้กล่องละกี่บาทที่กำลังเทอยู่
นะ 20 บาท
นี่อะไร
20 บาทถูกมากราคาก็อย่างนี้แหละทุกคนบางอย่างมันก็แพงบางอย่างมันก็ถูกขึ้นอยู่กับวัตถุดิบพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่ได้อยากขายแพงหรอกคุณก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะเว้ยสินค้าทุกวันนี้มัน แพงเนาะแต่อร่อยของที่หน้าตลาดหน้า
หน้าตา
ตลาดรวมใจหน้าศาลอร่อยนะอากาศตอนนี้สวยมาก
สาร ที่อยู่ชลบุรีแนะนำมาหน่อย
ลองดูเพื่อนมานั่งดูสักครั้งหนึ่งลองมานั่งกันดู มันชิลจริงร้อนอ่ะ ไม่ร้อน
<laughs> แต่มานั้นมาแล้วมันรู้สึกดี
ใช่ใช่อาหารไม่แพงแต่อร่อยก็มีเลือกให้ถูกปากเรา
แล้วมีความสุขก็
ใช่กินอะไรแล้วมีความสุขก็กินไปลูกชิ้นนี้ราคา60 บาท อร่อยมากอันนี้ว่าเจ็ดปลาโซ้ยเลยเด็ดเลยนี่ signature เลยชอบกินมากกุ้ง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  อร่อยมากโซ้ย10 โซ้ยอันนี้ก็ยำกุ้งเหมือนกันเขาเป็นคนชอบกินกุ้ง ว้าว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  อร่อยมาก ไปซื้อมากิน คำโตๆ อ
อืมอร่อย
อร่อยเจอกันเพื่อนอย่าลืมมาชิลนะเว้ย สะพานใหม่ชลบุรีบ้านเรา อร่อย